สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Never After เกม MMORPG ตะลุยโลกเทพนิยายสุดแฟนตาซีจากพี่ใหญ่อย่างค่าย NetEase Game ที่ตอนนี้เข้า store บ้านเราพร้อมกับภาษาไทยเต็มรูปแบบ ภายในเกมสามารถเลือกอาชีพได้ 5 แบบ 5 สไตล์ด้วยกัน เลือกเพศ และก็ปรับแต่งหน้าตาตัวละครได้ หรือจะเป็น preset ให้ใช้งานก็ถือว่าดูดีน่ารักเข้ากับบรรยากาศของตัวเกมได้เป็นอย่างดีครับจุดเด่นของตัวเกมนี้ครับคือเราสามารถเรียกเจ้าหญิงเจ้าชายในเทพนิยายที่เราคุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดีครับออกมาช่วยต่อสู้ อย่างเช่นพวกหนูน้อยหมวกแดงสโนไวท์เจ้าหญิงนิทราอะไรพวกนี้นะครับทางด้านงานภาพกราฟิกทำออกมาน่ารักสดใสเอฟเฟกต์ต่างๆในการต่อสู้ก็ถือว่าวูบวาบใช้ได้นะอีกอย่างคือตัวเกมเนี่ยมีระบบปราสาทส่วนตัวครับให้ได้ปลูกผักตัดไม้ทำอาหารแต่งบ้านกันแบบชิลๆด้วยนะหากใครที่ดูแล้วชอบใจครับก็จัดกันได้ตามอัธยาศัยกันเลยครับสำหรับตัวเกมนี้ เกมต่อไป Project X22 เกม action shooter ภาพสวยสไตล์แอนิเมชันครับที่จะให้เราจับทีม 3 คนนะเข้าไปต่อสู้เอาชีวิตรอดในสนามต่อสู้กันแบบเรียลไทม์ครับตัวเกมนี้ระบบการเล่นนั้นไม่ซับซ้อนเลยใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีต่อแมตช์ก็สามารถจบเกมกันได้แล้วระบบ gameplay เราเซตอุปกรณ์ได้ตามใจชอบสามารถหาเก็บจากตามฉากแล้วก็เก็บเงินซื้ออุปกรณ์อัพนู่นอัพนี่ได้ขณะเล่นครับภาพบรรยากาศภายในเกมโมเดลตัวละครถือว่าผ่านเลยนะทำออกมาดูเท่ใช้ได้ครับติดอย่างเดียวคือเปิดที่ store นอกนะอาจจะมีอาการ lag ๆบ้างเล็กน้อยสำหรับใครที่อยากลองเกมแนวแบบยิงใหม่ๆนะตามไปเล่นกันดูก่อนได้เลยครับ เกมถัดมา Aeon of Warfare อีกหนึ่งเกม MMORPG ที่เปิดบน store บ้านเราครับสำหรับตัวเกมนี้จะมาในแนวแบบแฟนตาซีสไตล์ตะวันออกนะที่ผสมผสานการเล่นแบบระบบ idle เข้าไว้ได้อย่างลงตัว งานภาพถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ จากบรรยากาศต่างๆ สวยคม เอฟเฟกต์ในการต่อสู้นั้นวูบวาบได้ใจอลังการครับ แล้วก็มีงานปีกงานสัตว์ขี่สวยๆกันเพียบ ทางด้านตัวละครนั้นตัวเกมนี้จะเป็นระบบการล็อกเพศครับ แต่ละตัวคือทำออกมาได้สวยเท่น่าเล่นไม่แพ้กับเกมอื่นๆกันเลยนะ ส่วนระบบต่างๆเขาก็จัดเต็มครับ ทั้งพวกเกจค่าพลังนะ ของสวมใส่และที่ขาดไม่ได้คือระบบ VIP นั่นเองครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นเติมเงินกันอีกเพียบ เอาเป็นว่าใครที่ดูแล้วชอบใจนะ เกมนี้ลองพิจารณากันดูเอาเองละกันครับ มาดูกันต่อกับเกม Nova Battle เกมมือถือ shooting แบบทีม 3v3 ครับ ที่จะมามุมมองด้านบนแบบ Bird Eye View นั่นเอง เกมนี้สามารถแจก skill สาดกระสุนกันมันๆนัวๆกันได้ครับ ตัวเกมมีตัวละครฮีโร่ให้เลือกหลากหลายตัว และแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์ มี skill มี ulti ที่ไม่เหมือนกันครับ ในส่วนของโหมดการเล่นนั้นมีให้เลือกกันเพียบครับ ทั้งโหมดแบบแย่ง gem โหมดป้องกันฐาน รวมไปถึงโหมด team battle ครับ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกสามารถจัดกันดูได้เลย ทางด้านงานภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้ครับ อาจจะไม่ได้หนีจากแนวเกมแถวๆนี้สักเท่าไหร่นะ โดยรวมถือว่าดูดีเอาได้ครับ เหมาะมากๆสำหรับเอาไปเล่นกับเพื่อนนะสำหรับตัวเกมนี้ มาต่อกันที่เกม Ethereal Gear Fusion เกมมือถือ Turn Based Strategy RPG ครับ จัดทีมสาวเกราะ Ethereal Gear นั่นเอง ที่ตอนนี้เข้า store บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมให้แฟนๆของเขาเนี่ยได้จัดหนักจัดเต็มกันแบบทุกรูปแบบเลย จุดเด่นของตัวเกมนี้อยู่ที่งาน artwork สาวๆนี่แหละครับ ที่แต่ละตัวนั้นถือว่างานโคตรจะดีเลยนะ ออกแบบมาได้น่ารักครับ บวกกับความเซ็กซี่หลากหลายสไตล์ การต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นแนว turn-based จัดทีม 4 ตัวละคร บวกกับฝ่ายสนับสนุนอีก 3 ครับ แน่นอนว่า skill ท่าไม้ตายของบางตัวละครนั้นจะมี cutscene เท่ๆให้ได้ชมกันด้วยนะ แถมด้วยลูกเล่นต่างๆ กราฟิกวูบวาบแสงสีนั้นจัดเต็มครับ งานนี้คอเกมอนิเมะถือว่าไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงครับ ถัดมาเป็นเกม Swords of Legends M Automata เปิดให้ท่องยุทธจักรพร้อมกับ support ภาษาไทยกันอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับสำหรับเกมมือถือ Swords of Legends M นะ ที่เขาเนี่ยอ้างอิงจากซีรีส์กำลังภายในเรื่องดังครับ มหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพ โดยตัวเกมนี้ครับในเวอร์ชันมือถือเนี่ยจะมาแนวแบบ Turn Based RPG ครับการันตีเนื้อเรื่องเข้มข้นบวกกับงานภาพกราฟิกอลังการงานสร้างแบบโคตรจะสวยครับ จัดใหญ่ใส่เต็มทั้งเอฟเฟกต์และระบบการเล่น จุดเด่นเนี่ยภายในเกมเขาจะมีมินิเกมให้เราได้เลือกเล่นครับ รวมไปถึงระบบ life skill นะ ขุดแร่ตกปลาทำอาหารกันด้วย งานนี้ต้องไปลองกันหน่อยแล้วล่ะครับ เกมต่อไป Marvel Snap เกมการ์ด CCG จากจักรวาลของ Marvel ครับ ที่ตัวเกมของเขาเนี่ยได้อดีตทีมพัฒนา Hearthstone นะมาร่วมพัฒนาในเกมนี้ด้วย ตัวเกมยังคงเน้นไปที่ความรวดเร็วในการเล่นครับ แต่ละแมตช์ก็สามารถจบกันได้แบบไวๆครับ มาพร้อมกับการควบคุมโซน ควบคุม deck ที่ไม่เหมือนใคร 3 นาทีต่อแมตช์ก็จบกันได้แล้ว จุดเด่นของตัวเกมนี้คือขนตัวละครดังๆของ Marvel มาเกือบจะทั้งหมดเลยนะ รวมไปถึงสถานที่ต่างๆของจักรวาล Marvel กันมาเพียบ งานนี้ครับถือว่าแฟนๆ Marvel ก็ต้องลองไป test กันดูแล้วครับว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับ มากันที่เกม Eternal Evolution เกมมือถือ Idle สงครามอวกาศ 3 เผ่าพันธุ์สำหรับตัวเกมนี้จะให้เราเนี่ยได้ summon train และก็วิวัฒนาการฮีโร่กว่า 300 ตัวกันเลย ซึ่งแต่ละตัวนั้นบอกได้เลยว่าอย่างเท่ครับ ตัวเกมมีทั้งโหมด PVE และก็ PVP ดวลเดือดกับผู้เล่นคนอื่นนะ งานภาพก็จะมาแบบ 3D สวยคม เอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็ม ระบบของตัวเกมค่อนข้างครบครันครบถ้วนครับ ตามสไตล์ของเกมมือถือแนว Idle มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ ทั้งการฟาร์ม ลงหากิจกรรม ลงหาไอเทมกระจะปงกระจะปองอะไรพวกนี้ครับ จัดกันมาแบบเดือดๆ หากใครที่กำลังมองหาเกมแนว Idle นะ ภาพสวยงานดีเกมนี้คือไม่ผิดหวังครับ มาต่อด้วยเกม Merge Kuya Island อีกหนึ่งเกมคุณภาพจากค่าย Netmarble ครับ ที่จะมาในธีมแบบสดใสน่ารักแบบสุดๆนะ ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบ simulation ครับ คือจะให้เราสร้างแล้วก็ตกแต่งเกาะของเราให้สวยงามตามสไตล์ของเรานั่นเอง ระบบเด่นๆของเขาเนี่ยคือการ merge นั่นแหละครับ หรือการรวมร่างสิ่งก่อสร้าง เพื่อหาวัตถุดิบแล้วก็ขยายดินแดนไปเรื่อยๆ รับรองว่าสนุกกันได้แบบลืมเวลาแน่นอนนะสำหรับตัวเกมนี้เพราะภาพของเขานั้นสวยน่ารักมากๆเลย เอาไว้เล่นคลายเครียดเนี่ยคือดีงามมากๆครับ ที่สำคัญตัวเกมนี้มีภาษาไทยมาพร้อมด้วย ใครที่เป็นสายทำฟาร์มปลูกผักหรือชอบตกแต่งเกาะสวยๆนะ ก็ลองพิจารณาเกมนี้กันดูละกันครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Abandon Ship เกมมือถือผจญภัยบนท้องทะเลครับ ผู้เล่นเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นกัปตันเรือนะ ที่มีหน้าที่สั่งการลูกน้องครับ พร้อมกับขับเรือล่องไปตามทะเลเพื่อค้นหาสมบัตินั่นเอง หรือจะเป็นการต่อสู้กับเหล่าโจรสลัดและก็สัตว์ประหลาดนานาชนิดนะธีมภาพของตัวเกมนี้จะมาแบบแนวโจรสลัดจัดเต็มแน่นอน ภาพคือเนี่ยสวยงามใช้ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการสักเท่าไหร่นะ มือถือสเปคกลางๆสเปคต่ำเนี่ยก็น่าจะ run กันไหวได้แบบสบายๆ ภายในเกมยังมีการวางแผนและการจัดการเรือรบของเราให้ดีเลยครับ เพื่อจะได้พร้อมรบตลอดเวลานะสำหรับใครที่ชอบเกมแนวขับเรือผจญภัยบวกการวางแผนครับ ตัวเกมนี้ตอบโจทย์ทุกสายการเล่นได้ดีกันเลยครับ ก็ครบกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทั้ง 10 เกมที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับ ส่วน Link Download ทั้งหมดเนี่ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้เลย และใครที่อยากให้ทำเกมไหนหรือกำลังมองหาเกมแนวไหนอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวว่างเนี่ยจะจัดมาให้อย่างด่วนๆครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดี